สวัสดีค่ะ อยู่กับปันและวินจากอยากมีบ้านโว้ยค่ะ ตอนนี้เราก็เพิ่ง renovate ห้องนอนกันใหม่เนาะ ก็ตามหาที่นอนดีๆสักอันมาอยู่ในห้องนอนค่ะ
สั่งมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนกับเจ้าตัวนี้เลย Lunio Gen ทู ครับผม เดี๋ยวเรามา unbox ให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า
มาแล้ว เริ่มเลยค่ะคุณคะ
เริ่มเลย เดี๋ยวขออนุญาตกรีดกล่องออกนะ
คือเขาส่งมาให้เป็นกล่องไซส์เล็กอย่างนี้เนาะแบบเฮ้ยไม่คิดว่าแบบว่ามันจะสามารถแพ็คลงมาในกล่องอย่างนี้ได้ แพ็กเกจดีมาก เออเดี๋ยวดูข้างในดิแอบส่องข้างใน แอบส่องแอบส่อง
อืม ดีอะติดตั้งง่ายมากๆด้วยแถมคุณสมบัติของ Lunio ยังแจ่มมากๆอีกต่างหาก เอางี้ดีกว่าเรามีเกมมาแข่งกันทดสอบคุณสมบัติของ
อืม
Lunio ทีมงานคะ มาเลยค่ะ
ได้ครับ ยังไงครับอันนี้
นี่คือลูกโป่งใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวจะไว้ด้านหลังแล้วให้คุณกับดิฉันเนี่ยแข่งกันซิทอัพ
อ่า
ใครซิทได้มากที่สุดค่ะ ชนะได้นอนบนเตียงนุ่มๆแบบนี้ใครแพ้
ใครแพ้นอนพื้นนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะ มาเอาไว้ข้างหลังได้เลยเริ่ม
เอาเลยเหรอ
อ่ะทีมงานจับเวลานะครับ โอ้ยแพ้นะ วันนี้นอนพื้นนะ
แพ้ก็แพ้ค่ะแพ้ก็แพ้แต่ว่าดีจริงนี่ขนาดปันอะแอบเอาลูกโป่งไปไว้ใต้หลังวินนะจะบอกว่าที่นอน Lunio อะรองรับได้ทั้งสรีระทุกสัดส่วนจริงๆ
อ่าเพราะว่าด้วยตัวเนี้ยเขาทำจากยางพาราเนาะใช้เทคโนโลยีของ NASA เลยก็เลยช่วยกระจายแรงกดทับทำให้แบบว่าเราเนี่ยหลับได้สบายขึ้นแล้วก็ไม่ปวดหลัง
อืม เออลดอาการปวดหลังด้วยดีสุดๆค่ะดีขนาดนี้ขออีกเกมหนึ่งได้ปะ
อ่ะไม่ยอมแพ้อีก
จะแข่งค่ะทีมงานคะ
ไหนเกมอะไรว่ามา
ทีมงานจัดมาเลยค่ะนี่ค่ะอันนี้ไม่ใช่ไว้ดื่มแต่อย่างใดนะคะ
อ่ะขอดื่มขอจิบหน่อยอ่า
เกมนี้แข่งวิดพื้นโดยมีน้ำอยู่ในแก้วห้ามน้ำเนี่ยหกออกมาจากแก้วเลยนะคะ
อ่า
คุณร่วมไหมคะ
ได้มาเลย
อ่าเริ่ม
อ่ะขอจิบก่อนนิดนึงเอาไม่ใช่
เริ่มจากคุณวินก่อนค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะวางไว้เลยนะคะคุณวิทย์นะคะวิทย์วิทย์
อ่ะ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 
หก เจ็ด แปด เก้า
หมดเวลา
สิบ หมดเวลา
ดีมากเลยครับทุกคนขนาดวิดพื้นแรงขนาดนี้นะน้ำยังไม่หกแก้วยังไม่ล้มเลยแหละปาน
สุดยอดมากๆเพราะว่าที่นอนของ Lunio นะคะลดในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนนั่นเองอย่างสมมติว่าเรานอนบนที่นอนอีกคนนึงเนี่ยลุกไปเข้าห้องน้ำหรือว่าพลิกตัวอีกคนก็จะไม่รู้สึกเลยค่
อ่ เป็นไงล่ะปันสำหรับที่นอน Lunio Gen ทู ตัวนี้ ตอบโจทย์เรื่องสุขภาพมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้รับการทดสอบจาก Bangkok Sleep Center มาแล้วว่าทำให้การหลับเนี่ยดีขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
สุดยอดมาก
อื
ๆค่ะ
ม
ปันแอบกระซิบบอกเลยนะว่าเพื่อนๆ ใครที่สนใจที่นอน Lunio เนี่ยเขารับประกันยาวนานถึง สิบสอง ปี แถมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบเดือนอีกด้วย
อันนี้แอบกระซิบบอกแล้วใช่ไหม
กระซิบบอกแล้ว
และที่สำคัญครับทุกคน ส่งฟรีครับ โอ้โห น่าสนใจสุดๆเลย เอ๊ะ ว่าแต่ยังไม่ได้วิดพื้นเลย
อะไร
อ่ะ เชิญวิดพื้นได้
วิทย์อะไร ทำไมต้องวิทย์
วิดพื้นกับแก้วไง
โอ้ยไม่ต้องวิทย์แล้วนาทีนี้ ต้องนอนแล้วค่ะ
เอ้า
ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน บ๊ายบาย เอาหมอนมาคุณหมอนหมอน